การลงของไอ้เจ้ามนัสศักดิ์มันมีงานแน่ๆพิจารณานิดนึงแล้วมวยตัวนี้เวลานี้แฟนมวยบนล็อกเขาพูดกันแล้วถ้าจัดเมื่อไหร่ผมไม่มาดูก็ว่าอย่างนี้ว่ากันไปใส่กันไปยังไงก็เห็นใจนักมวยบ้างกันแล้วกันนะเห็นใจนักมวยกันบ้างนะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีเจ้าเมธีเกียรติปทุมนะก็เป็นฝ่ายชนะนิววังจันทร์สกนิกา มีสำลีทองปอเล็กน้ำยิมเมื่อวานนี้ก็แพ้คะแนนเซียนใต้ รถบ้านสมเกียรติตรังนะเก่งศักดิ์เดชาชนะคะแนนเมืองศรีสิทธิ์ประกายฟ้าและสุภชัยศรีพิทักษ์ชัยนะแพ้คะแนนชนะศึกเล็กสิทธิ์หลวงพ่อพูน สามแสนสามคือยอดค่าผ่านประตูเมื่อวานนี้ของ ศึกพลังหนุ่มเฮียแม่นิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์นะครับ ผมจะเอาสมุดเตรียมปากกาจดเลยแฟนรายการนะที่ติดตามชมรายการมวยเด็ดเซียนอู๋กันมาโดยตลอดนานแสนนานนะครับวันพรุ่งนี้ มีการถ่ายทอด ช่องสาม กับสยามกีฬาทีวีติดต่อกันเลย ในช่วงของสา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีก็เป็นช่องสามที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยจบจาก ถ่ายทอดเสร็จปั๊บ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเป็นที่เวทีมวยร่มสีทอง แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะก่อนการถ่ายทอดสองโมงเนี่ยการถ่ายทอดก็จะเริ่มแล้วแต่ว่าจะเป็นการ ให้ทัศนวิจารณ์ต่างๆโดยมีผมและมีคุณเจี๊ยบมีคุณแบนที่ ร่วมกันเรียกว่า เป็นพิธีกรในการพากย์มวยและผมส่วนผมก็จะให้ทัศนะมวยของเวทีมวยร่มสีทองคือผมให้มาสี่นัดนะที่ตรงนั้นนะสี่นัดเนี่ยสี่นัดมวยสิบหกคู่ สี่สี่สิบหก ผิดอยู่สามคู่ ผิดอยู่สามคู่ มีอยู่สี่นัดเนี่ยมีอยู่นัดหนึ่งถูกสี่คู่และนอกนั้นนัดละถูกสามคู่สามคู่สามคู่ผิดสามคู่ ผิดสามคู่นะ ก็ลองติดตามดูว่ามันจริงเท็จแค่ไหนก็แล้วกันนะว่าในวันพรุ่งนี้ก็มีอย่างแม็กกี้สอสุริยนำโชคชกของช่องสามนะก็จะเจอกับหนึ่งอาทิตย์สิบอภิบูลนะคู่นี้ไอ้เจ้าแม็กกี้นี่ก็เหนียวแน่นแข็งแกร่งขนาดฟอร์มล่าสุดเนี่ยไปชนะไอ้เจ้า ตียูเอสกรัชดากรนะส่วนทางด้านไอ้หนึ่งอาทิตย์สิบอภิบูลนี่ก็เหนียวแน่นปั้มแข็งตีเกาะติดยืนระยะดี ขอที่เด็ดเย็นนี้ด้วยนะครับอ้าวเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้นะครับคือสรุปบวกลบคูณหารกันแล้วคู่นี้ยังไงยังไงก็ยังมองไปที่ไอ้เจ้าหนึ่งอาทิตย์สิบอภิบูลนะมั่นคงกว่าน่าจะชนะแม็กกี้สอสุริยนำโชค คู่สองเป็นมวยรอบหมาแดงก็คือเมทีเซเว่นฟาร์มนะครับพรุ่งนี้ก็จะเจอกับรถด่วนฝนจางชลบุรีไอ้เจ้ารถด่วนในล่าสุดมันเพิ่งพลิกชนะหมากแหลกนะส่วนเซเว่นไอ้เมทีก็ชนะเพชรตรังคู่นี้เป็นคู่มวยก้ำกึ่งมากถ้าพูดถึงว่า รูปร่างฝีมือมวยแล้วก็อยู่กับเมทีไอ้รถด่วนเนี่ยเตะขาต่อยหมัดซัดแหลกแม้แต่ว่าดูเชิงแล้วยังไงก็ยังมองชอบกับที่เมทีเซเว่นฟาร์มหรือไอ้เจ้าเจเด็ดเซเว่นฟาร์มน่าหลากหลายอาวุธกว่าน่าน่าจะดีกว่า รถด่วนซึ่งต้องลงทุนเห็นทีจะเหนื่อยนะครับ แล้วก็มวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ปนะครับคือไข่มุกดำเจอกับกังเขนเหล็กโอ้โหกังเขนเหล็กตัวนี้มันสูงยาวเหลือเกินรายนี้ล่าสุดก็ ไปต่อยไว้ที่อ้อมน้อยเหมือนกันวันนั้นไปแพ้มนศักดิ์นะมนศักดิ์ส่วนไข่มุกดำในรูปร่างช่วงชกเสียเปรียบแล้วช่วงหลังนี่ก็ดูจาก ฝีมือมวยอาวุธมวยแล้วเนี่ยนะ อาจจะเหนือกว่าแต่สภาพร่างกายเนี่ยไม่ดีกว่าแน่นะเชิงมวยแข้งขวาเตะตุ้มนะมีหมัดเสริมสลับไอ้เจ้ากังเขนเหล็กก็ต้องเปิดเกมเข้าในปั้มตีดูรูปร่างนี้ดึงว่าสูงยาวใหญ่กว่ากันเยอะไหมมันสูงก็สูงแน่กังเขนเหล็กนะแต่ดูจากเชิงมวยแล้วก็ยังมองไปไข่มุกดำดีกว่า แล้วก็คู่ สุดท้ายก็เป็นเอกประชาของคุณเฮงซึ่งสุดท้ายวันนั้นเล่นงานหน่อยจากฟ้าสุระนี่ไม่เอาฐานไม่เอาแก๊สขี้เถ้าก็ไม่เอาเลยแพ้ขาดเลยในวันพรุ่งนี้เอกประชาจะเจอกับประกายแสงถ้าดูตามมวยแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะสู้กันได้นะไม่น่าจะสู้กันได้ประกายแสงนี่สูงยาวใหญ่เลยสุดท้ายก็ชนะเจ้าเข้มวันพรุ่งนี้ก็ยังไงเอกประชาก็คงจะเหนื่อยนะเหนื่อยไปลุ้นกันที่ประกายแสงนี่คือช่องของสยาม ช่องสามส่วนช่องช่องของสยามกีฬาทีวีในวันพรุ่งนี้นะก็มีคู่แรกเนี่ยเพชรลูกมะขามหวานนี่ลายนี้ก็ประเภทพวกจังหวะฝีมือลีลาจัดจ้านมากนะเจอกับกึกก้องพยัคฆ์เมืองชน กึกก้องนี่ประเภทพวกในเหนียวนึบเลยส่วนฝีมือมวยนะมันก็อยู่กับของคุณคุณเบี้ยวเขาแหละอยู่กับไอ้เพชรนะคู่นี้ปุกกึกก้องต้องเปิดเกมเพชรก็ออกข้างออกแข้งค้ำยันทางตีไปเรื่อยไปลุ้นกันที่เพชรลุ้นแล้วไปออกตัวบ้างนะแล้วก็มีปีเตอร์เขาเพิ่งพลิกล็อกชนะเพทายพรุ่งนี้เจอกับเพชรลูกยอดมวยเข่าในเหนียวนึบเลยนะไอ้เจ้าเพชรลูกยอดอยู่กับพี่ออสคู่นี้ยังไงพูดถึงชื่อเสียงการผ่านมวยแล้วนะผมยังมองไปที่เพชรลูกยอดครับนะน่าจะดีกว่าปีเตอร์เขาหมูอันดามัน นะแล้วก็มีแก้วกล้าแก้วสำลิดนะครับเจอกับประกายทองครั้งที่แล้วต่อยกันมามันมวยดูตามมวยแล้วมันน่าจะเสียเปรียบประกายทองแต่กรรมการให้ประกายทองให้แก้วกล้าชนะแต่วันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ยังไงผมว่าในทีมงานของศิษย์น้อยเนี่ยเขาคงจะมีการทำกันบ้านอย่างดีนะปั้มในเกาะตีไม่เต้นไม่รอนะยังไงก็ดูว่าน่าจะแก้มือได้พรุ่งนี้ประกายทองดีกว่าแก้วกล้าแล้วก็คู่สุดท้ายก็นาคาเล็กสูงยาวเลยในการเจอกับรักเต็มเล็กรักเต็มร้อยวิสูตรยานยนต์ไปอยู่กับผู้ใหญ่ออสซึ่งเป็นมวยเข่าเหมือนกันไปลุ้นกันที่รักเต็มร้อยวิสูตรยานยนต์นะครับนี่มวยพรุ่งนี้ทั้งสองรอบที่ให้ทัศนะกับแฟนรายการนะครับ วิจารณ์วัชระสรวิชาให้หน่อยนะครับวัชระในรูปร่างมันดีสูงยาวแต่ไปเจอหมัด มีสิทธิ์โดนเช็คบินนะเพราะไอ้เจ้าตรงศักดิ์นี้หนักหน่วงรุนแรงน่ากลัวนะน่ากลัวในวันพรุ่งนี้นะก็ในวันนี้อันนี้คู่นี้ต่อยวันนี้ส่วนวันพรุ่งนี้ผมก็ทัศนะไปเป็นที่เรียบร้อยยังไงก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเล่นมวยตู้สู้เขาได้ก็พันเก้าตองหนึ่งศูนย์หกศูนย์ เก้าตองหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับทุกครั้งที่มวยเบียดหรือถ้าจะไม่อยากกดพันเก้าก็ มือถือเข้ามาเป็นสมาชิกป่าอิงกองได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม และอีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สองเบอร์นี้นะครับลองลองดูนะติดต่อเข้ามาติดต่อเข้ามานะครับเอาละครับในช่วงนี้เราก็คงจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะไปติดตามชมคู่มวยมันๆวันนี้แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับป่าหญิงกองต่อเชิญครับ
มุ่งมั่นประณีตทุกขั้นตอนผลิตวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล
ผมเน้นความทนทานด้วยงานฝีมือที่ทั่วโลกยอมรับ
นี่คือวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากลวินดี้สปอร์ต
กันวันที่ 17 สิงหานะรุ่งฤทธิ์สอเพ็ญประภากับเงาพยัคฆ์สิทธิ์ครูชัย อาจจะชื่อเสียงมวยเนี่ยอาจจะใหม่นิดนึงนะโดยเฉพาะไอ้เจ้าเงาพยัคฆ์ก็จะมีรายการต่อยวันนี้นะเงาพยัคฆ์จะต่อยวันนี้ เจอกับทางด้านพิชิตชัย เอาให้แฟนมาดูเกมก่อน นะดูทรงพิจารณาเกมการชก น้ำเงินคือเงาพยัคฆ์ แดงรุ่งฤทธิ์สอเพ็ญประภา ได้รูปร่างนี่หมัดขวาต่อยพูดจุบโอ้โหเจอแข้งซ้าย มวยเด็กๆเล็กๆแต่ว่าน่ารักน่ารัก นี่ครับเตะต่อยซ้าย แล้วก็ตามด้วยแข้งซ้าย น้ำเงินนี่จะต่อยวันนี้นะครับน้ำเงินจะต่อยวันนี้นะเจอกับทางด้านพิชิตชัยเดี๋ยวลุ้นต่อยกสองเลย ชมกันต่อยกสองเลยนะครับ ยกสอง กอดรัดฟัดเหวี่ยงหมัดขวาแข้งซ้ายหมัดซ้ายแข้งซ้ายว่าสวยงาม สวยงามเงาพยัคฆ์ซ้ายเตะ ติดเข้ามาโต้ด้วยแข้งขวา นี่ถ้าบอกชื่อมวยไปผมว่าหลายท่านที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้อาจจะยังไม่รู้จัก แต่คนที่มีความรู้ในเรื่องของมวยเขาอาจจะรู้ แต่คนที่เพิ่งเข้ามาศึกษาก็อาจจะไม่รู้จักมันจะไม่เหมือนกับมวยที่นำมาประเภทพวกดังๆอย่างเงี้ยเอา สาม เอ รุ่งเรืองเล็กอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะพวกปกรณ์ อ่าหรือจะเป็นพวกไอ้ไอ้ไอ้เพชรทวีนะเอ่ยชื่อไปเนี่ยเขาจะรู้กันหมด ผ่านไปสองยก ไอ้มวยคู่นี้เกมมาชกไอ้ตัวผมเองยังไม่ทราบเลยว่าใครชนะนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องพิจารณาดู ในคุณพวดพวดเมืองการ นักเตี้ยนิคมรัตนวิทย์นี่ประจำอยู่บนล็อกมานานแสนนานยกสาม แดงรุ่งฤทธิ์น้ำเงินเงาพยัคฆ์ พยายามดึงเหลี่ยม กอดรัดฟัดเบี่ยงฟัดแล้วต้องตีมันถึงจะมีคะแนน เด้งด้วยเข่าซ้าย คือมวยถ้าฟัดกันแล้วฟัดไปฟัดมาฟัดแล้วไม่ตีไม่มีคะแนนกรรมการก็ไม่รู้จะไปออกยังไง แทงด้วยขวา รัดล็อกขวาตีเบาๆซ้ายคอยโต้ครับเงาพยัคฆ์พลิกเหลี่ยมหักเทเสียหายนี่เหลี่ยมดีรุ่งฤทธิ์ไฟแดง ขวากับซ้ายไปต่อยกันโอ้โหแข้งขวาใส่แข้งซ้ายโต้ ซ้ายโต้ติดบัง ขยับขยับ แทง ดันเข็นค้ำยันตีด้วยเข่าขวาหักเทวหักลงไปข้างล่างเลยนะครับโอ้โหเสียหายเลยเงาพยัคฆ์ เจออย่างนี้บ่อยๆแล้วก็โอ้โหแข้งซ้ายหลุดจั่วลม หาเป้าไม่เจอ ถีบทำไมจังหวะ ติดเข้ามาลูกจับลูกพลิกแพงดึงเหลี่ยมตีด้วยเข่าขวา แข็งแรงแข็งแกร่ง นะคือ รุ่งฤทธิ์ พยายามสู้ในนะเงาพยัคฆ์ ซ้ายข้างล่างตะโกนมาซ้ายนี่ซ้ายเตะลำตัว ล็อกลัดฟัดแต่ว่าความแกร่งความแข็งแรงนี่จะเห็นเงาพยัคฆ์นั้นพยายามดิ้น แข็งแรง ซ้ายกับขวาใครออกก่อนแข้งขวาออกก่อน แทงด้วยขวาพยายามโต้ ค้ำยันไปตีไปเรื่อยครับรุ่งอาจเจอหมัดเงาพยัคฆ์เน้นแล้วแข้งซ้ายใส่ ขยับเดินถีบทำไมจังหวะ รุ่งฤทธิ์แข้งขวาเน้นถีบซ้ายหมดสามยก ผ่านไปสามยกดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ย จะเสียเปรียบฝ่ายแดงนะ ถ้าไปดูมาถึงตรงนี้นะแต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าใครแพ้ชนะนะ นี่คุณดำสารคาม ราคาให้ทางด้านฝ่ายแดงนี่ได้เปรียบนี่หลอโพสามต้นยกสี่ ประมาณเจ็ดสี่นะฝ่ายแดงได้เปรียบ รุ่งฤทธิ์สอเพ็ญประภา ฝ่ายน้ำเงินคือเงาพยัคฆ์สิทธิ์ครูชัย เงาพยัคฆ์ต่อยวันนี้ ล็อกลัดฟัดแลกเข่าต่างไฟต่างตีคุณตีผมตี กรรมการว่ากันใหม่ขยับเดิน